สวัสดีจ้า รจนาเอง รจนาไปเข้าป่ามามื้อนี้ ได้เห็ดมา อ่า ดอกใหญ่อยู่เดะเนี่ยดู เห็นปะ เออ นี่ข้างใต้มันเป็นจั่งซี้จ้าเพิ่นว่าเห็ดเผิ้งเห็ดเผิ้งเห็ดเผิ้งอิหยังก็ลูก เห็ดเผิ้งอิหยังวะ เห็ดเผิ้งเนยว่าซั่น เออ พี่น้อยบอกว่ากินได้ ขอขอเสียงขอคนที่เคยกินอีกนะจ๊ะ คนที่อยู่เมืองนอก เคยกินไหมแบบนี้ ได้มาหลายดอกเลย แต่บ่กล้ากินจ้ะ ผู้ใดฮู้บอกแหน่เด้อจ้ะ make sure บ่กล้ากิน เออพี่น้อยเพิ่นบอกว่าถ้าเกิดเอาไปล้างเอาเอาตรงเนี้ยมันมันมันออกก่อนว่าซั่นว่า คือแบบว่าเข้าป่าบ่มีอิหยังเลยจ้ะ มีแต่มือมือก็เลยแบบบ่ได้เตรียมพร้อมอะนะ มันก็เลยแบบมีขี้ดินติดเต็มเลย โอเค ถ้ากินได้อีหลีบอกหน่อยนะจ๊ะ คอมเมนต์หน่อยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ บาย